มื้อนี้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 อ้นศิลปะอ้นศิลปะอ้นศิลปะสิมาแรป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 บอนไซต้นโพให้พี่น้องฟังพี่น้อง ไปหาบอนไซต้นโพมาพี่น้องไปหาบอนไซต้นโพมาพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมหาหินมานำเด้อพี่น้องเด้อหิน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 พี่น้อง ถ้าบ่มีหินถ้าบ่มีหินก็ไปหาปูนปั้นมาก็ได้พี่น้อง แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้สิ่งที่ขาดบ่ได้สิ่งที่ขาดบ่ได้พี่น้อง เสียกปอฟางพี่น้องเสียกปอฟางพี่น้องเสียกปอฟางพี่น้อง แล้วก็ขาดบ่ได้พี่น้องขาดบ่ได้พี่น้อง ไปกลดินมาพี่น้องไปกลดินมาพี่น้องไปกลดินมาพี่น้อง ก่อนสิเฮาสิกลดินมาพี่น้องก่อนเฮาสิกลดินมาพี่น้องก่อนเฮาสิกลดินมาพี่น้องเฮากะเอาเสียกฟางพี่น้องเสียกฟางพี่น้อง มัดรากบอนไซพี่น้องบอนไซต้นโพพี่น้อง มัดใส่กับหินหรือใส่ปูนปั้นนี่พี่น้อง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 พอมัดได้ที่แล้วพี่น้องก็วางใส่กระถางพี่น้องวางใส่กระถางวางใส่กระถางวางใส่กระถางพี่น้อง แล้วก็กลนเอาดินใส่พี่น้องกลนเอาดินใส่กระถางกลนเอาดินใส่กระถางกลนเอาดินใส่กระถางพี่น้องส่ำนี้ก็งามแล้วพี่น้องส่ำนี้ก็งามแล้วบอนไซต้นโพเฮาพี่น้องประมาณนี้ครับพี่น้องประมาณนี้ครับพี่น้องโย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 